ปัญหาของผู้หญิงหลายคนที่อยากมีแฟนฝรั่งคือทำยังไงถึงจะมีแฟนฝรั่ง ทำยังไงถึงอยากจะ ได้คุยกับฝรั่งสักคนหนึ่งทำยังไงถึงให้เขาชอบถูกไหมคะสำหรับคนที่อยากมีแฟนต่างชาติน่ะโค้ชเอมจะแนะนำแบบนี้ค่ะว่าคำถามที่หนึ่งคือทำยังไงถึงจะมีแฟนฝรั่งได้ คืออันดับแรกนะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองเลยว่า ต่อให้วันนี้คุณยังไม่เจอคนที่จริงใจก็แล้วแต่ก็ตามแต่ แต่ถ้าคุณไม่หยุดพยายาม แล้วยังคงทำมันต่อไปเรื่อยๆมันจะสำเร็จ จำคำโค้ชเอมไว้นะคะนี่คือสูตรลับของกฎแห่งความสำเร็จ คือทุกคนก่อนที่จะประสบความสำเร็จในการมีแฟนต่างชาติมีล้มลุกคลุกคลานผิดหวังโศกเศร้าตัวเอมเองก็เช่นกัน เราจะได้ลิ้มรสทุกรสชาติ ของความรัก ไม่งั้นนะคะทำไมมันโชคร้ายอย่างนี้โค้ชทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณคือมันสอนคุณให้เติบโตขึ้นถ้าคุณไม่ได้ภูมิคุ้มกันหรือรับคมมีดของคุณให้มันคมขึ้นน่ะ มันยากในการเดินเส้นทางสายนี้โค้ชเอมจะเปรียบคุณเหมือนกับวันนี้เนาะ เราเป็นเหมือนเพชรน่ะเป็นเหมือนเพชรในตมที่มันมีสีดำอะค่ะคุณคิดภาพออกไหมแล้วเวลาที่คุณเดินเส้นทางสายฝอคุณอาจจะเจอสแกมเมอร์คุณอาจจะเจอคนที่ไม่จริงจังคุณอาจจะเจอคนที่คุยกับคุณแล้วเขาก็หายไปคุณอาจจะเจอคนที่คุณกำลังออกเดทแล้วเขาก็ไม่สนใจคุณคุณอาจจะเจอกับคนที่คบกับคุณมาปี2ปีแล้วเขาเทคุณ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่โชคร้ายนะคะมันเหมือนกับการเพชรเวลาที่มันจะเป็นเพชรที่เงางามมันจะเป็นเพชรที่ส่องแสงและสวยงามมันย่อมผ่านการเจียระไน การเจียระไนก็คือเกราะพวกนี้ที่เข้ามาหาคุณเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณล้มเหลวแต่มันทำให้คุณสง่างามและดีขึ้นพูดง่ายๆว่ามันคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคุณได้มากขึ้นดังนั้นน่ะคุณไม่ต้องโศกเศร้านะว่าไม่เจอสักทีให้คุณรู้ไว้เลยค่ะว่า เวลาที่คุณโดนขัดเกลา แต่คุณไม่หยุดพยายามในเส้นทางนี้ ไม่มีอะไรฉุดรั้งคุณได้คุณจะสำเร็จแน่นอนดังนั้นเวลาที่จะสำเร็จใส่ mindset ของคนสำเร็จคือทุกเว็บที่ฉันเข้าไป มีคนดีรอฉันอยู่เสมอ มีคนดีรอให้ฉันเลือกอยู่เสมอคุณต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเก็ตนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชเอมด้วยค่ะ